เด้อ ผู้ใดสนใจสิมาเฮ็ดงานประเทศไต้หวัน ติดต่อพี่อิ๋วนะครับ พี่อิ๋วงานไต้หวัน ตอนนี้ผมก็อยู่ไต้หวันนะครับ พักกักตัวอยู่โรงแรมสิบสี่มื้อครับ ออกจากนี่น่าจะวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ไปกักตัวอยู่แคมป์คนงานอีกเจ็ดมื้อครับ ฝากถึงคนงานไทยนะครับ หากสนใจจะมาเฮ็ดงานที่ไต้หวัน งานก่อสร้างหรืองานโรงงานนะครับ ติดต่อพี่อิ๋วนะครับ พี่อิ๋วหรือว่าคุณอิ๋วงานไต้หวันนะครับ ติดต่อไปหาเพิ่นนะครับ มันมีเพจมีเพจเพจของเพจของพี่พี่อิ๋วอยู่นะครับ ติดต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ขอเขียนใบสมัครหรือว่าส่งส่งเอกสารไปนะครับ แล้วก็บ่เกินสองเดือน เอกสารพร้อมหยังพร้อม ตรวจโรคพร้อมบ่เกินสองเดือน ได้บินเลยครับ บินมาทำงานที่ไต้หวัน เป็นงานก่อสร้าง งานโรงงาน แต่ว่า แต่ว่างานงานโรงงานนั่นประเทศไต้หวันน่าจะเปิด ประมาณเดือนกุมภานะ ผมได้ข่าวมานะคร่าวๆคร่าวๆน่าจะเดือนกุมภาแต่ว่าหางานก่อสร้างก่อสร้างก็บินด่วนนะครับ นี่บินด่วนบินพิเศษนะครับ เพราะว่าคนงานมันขาดหลายนะครับ ตอนนี้ผมก็บินมาวันที่สิบสี่ธันวาเพิ่งมาได้กักตัวอยู่โรงแรมนี่ได้เพิ่งได้สี่มื้อนะครับสี่มื้อก่อนจะมานะผมก็ไปเขียนใบสมัครหรือว่าไอ้เดินเรื่องกับพี่อิ๋วตรวจโรคตรวจหยังพี่อิ๋วพาไปเฮ็ดไปประสานงานให้ทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณเดือนกว่าเดือนกว่าหรือว่าเกือบสองเดือนเบิดเพราะว่าผมสมัครไว้น่าจะเป็นวันที่สองตุลาสิบสองตุลาผมบินวันที่สิบสี่ธันวาก็น่าจะเดือนกว่าๆนะครับ เพราะว่ามันบินด่วน มันจะมีรอบสองอีกนะครับ รอบสองรอบสองก็น่าจะบินบ่มักไอ้มกราหรือว่ากุมภาน่ะ รอบสองบินงานก่อสร้างนะครับ ถ้างานโรงงานนี่ต้องรอแจ้งเป็นทางการ ว่าประเทศไต้หวันจะเปิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์บ่งานโรงงานนะครับ แต่ก่อสร้างนี่ เขาจะกำหนดมาเลยว่าบินรอบรอบ รอบเอ่อเดือนใดเดือนใดนะเพราะว่างานก่อสร้างมันจะบินบินพิเศษ บินพิเศษบินด่วนนะครับงานก่อสร้าง เขียนใบสมัคร เขียนใบสมัคร กรอก ใบสมัคร กับพี่อิ๋วไว้นะครับ แล้วก็บริ ไอ้ทางพี่อิ๋วติดต่อไปพอพี่อิ๋วติดต่อไปก็ เขาจะบอกว่ามาตรวจโรคเมื่อใดเมื่อใด ทำเอกสารยื่นวีซ่า ยื่นวีซ่าหยัง แล้วก็ หลายอย่างครับหลายอย่างแต่ว่า บ่ต้องห่วงครับ ได้บินแน่นอนครับ ถ้าสนใจอยากจะมา งานก่อสร้างนะครับ ติดต่อพี่อิ๋วเลยนะครับได้มาแน่นอนครับ ผมมาวันที่บินวันที่ยี่สิบสี่ธันวานี่ก็ ร้อย ร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับ ในสนามบิน ผมมาในสนามบินก่อก่อสร้างสนามบินเถาหยวนนะครับ ก่อสร้างสนามบินเถาหยวน แล้วก็ผมมาวันที่สิบสี่ แล้วผมเบิ่งข่าวเมื่อวานนี่มามาวันที่สิบเจ็ด สนามบินเถาหยวนด้วยกันนะครับวันที่สิบเจ็ด แต่มาอีก อีกบริษัทหนึ่งนะครับอันนั้นมาวันที่สิบเจ็ดนั่นร้อยร้อยหกคนนะครับ สนามบินเถาหยวน รับคนงาน เยอะนะครับ แปดร้อยกว่าคนอ่ะ ตอนนี้ก็มายัง ได้ สองสามร้อยเอง ยังเหลืออีกเยอะ ถ้าคนไทยสนใจ จะมาก็ติดต่อพี่อิ๋ว นะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ไทยมันก็ เศรษฐกิจมันก็แย่แม่นบ่ เราก็มาลองหาประสบการณ์เบิ่งว่ามาอยู่ไต้หวัน เงินมันจะดีบ่ ดีกว่าไทยบ่ ผมก็มาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรกเลยงานก่อสร้าง เพราะว่าอยู่อยู่ไทยผมก็ ผมบ่ได้เฮ็ดงานนะอยู่ไทยผมก็อยู่บ้านซื่อ ผมเลยไปเจอ ไปเจอเพจเพจพี่อิ๋ว พี่อิ๋วไอ้ งานไต้หวันผมเลยทักพี่เข้าไป พี่เลยตอบผมมาว่าอยากไปทำงานไต้หวันบ่ผมก็เลยว่าอยากไปครับ พี่เขาก็จัดแจงให้ไปเลยว่าเอ้ยถ่ายรูปมาส่งเอกสารหยังมาพี่จัดการให้เขาพี่อิ๋วก็จัดการให้เบิดทุกอย่าง ขนาดบินมานี่พี่อิ๋วก็จิจัดการให้ผมทุกอย่าง หากว่ามีพี่อิ๋วผมไม่ได้บินหรอกครับ พี่อิ๋ว take care ดี take care กับคนงานดีครับ หาเขาไปลองสมัครกับ พี่อิ๋วได้สมัคร สมัครงานกับพี่อิ๋ว จะรู้นะครับว่าพี่อิ๋วใจดี take care คนงานดีที่สุด ที่ผมเจอมาครับ ผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วบ่บ่มีหยังหลายหรอกครับ ถ้าสนใจก็มาเลยครับบ่ต้องรอครับ ประเทศไทยแย่เด้ อยู่ไทยก็พอได้กินอยู่ครับก็บ่ถึงอดตายดอก แต่เรามาหาประสบการณ์มาหา หาไอ้ วัดดวง หาโชค หาเงินต่างประเทศเบิ่งว่ามัน มันจะดีบ่ดีกว่าไทยบ่ หามาแล้วก็สู้นะผม โอเคเนาะ สุดท้ายนี่ครับบ่มีหยังหลายดอก ก็ฝากว่าอยาก ใครอยากมาเฮ็ดงานก็ ติดต่อพี่อิ๋วเด้อ คราวนี้เนาะ สวัสดีครับ